สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ภาษาเวียดนามไปพร้อมๆกันเช่นเคยนะครับ เราก็จะมาเรียนนับ จำนวนนะครับ ถึง100นะครับ เราก็จะมาเริ่มทวนนะครับ ตั้งแต่1ถึง100เลยนะครับ1ถึง10ก็คือ một hai ba bốn năm sáu bảy tám chín mười นะครับ11ถึง20นะครับ11ก็คือ mười một mười hai mười ba mười bốn mười lăm mười sáu mười bảy mười tám mười chín hai mươi นะครับ hai mươi ครับก็คือ20นะครับ การนับจำนวนนะครับก็คือ เอาหลัก10ตั้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยหลักหน่วยนะครับ20 hai mươi นะครับ30ก็คือ ba mươi 40 bốn mươi นะครับ50 năm mươi 60 sáu mươi 70นะครับ bảy mươi 80 tám mươi 90 chín mươi 100ก็คือ một trăm นะครับเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ หลัก10นะครับจนถึง19นี่นะครับ จะออกเป็น mười นะครับ ส่วน20ขึ้นไปจะออกเป็น mười นะครับ แล้วก็11นะครับจะเปรียบเทียบนะครับให้ฟังนะครับเป็น mười một นะครับ ถ้า21เป็น hai mươi mốt นะครับ31ก็เป็น ba mươi mốt นะครับจะออกเสียงสูงนะครับ
ส่วน
15 25 35นะครับ ก็จะเป็นลงท้ายด้วย lăm นะครับไม่ใช่ năm นะครับ ก็จะเป็น15ก็จะเป็น mười lăm นะครับ25ก็เป็น hai mươi lăm 35ก็เป็น ba mươi lăm นะครับจะลงท้ายด้วย lăm ประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับหมั่นดูคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ฝึกฝนไปในตัวก็จะทำให้สามารถนะครับ จะจำได้ไวขึ้นนะครับผม